ที่มื้อนี้ได้หยังกิน มื้อนี้สิปิ้งปลาดุกเด้อพี่น้อง ได้ปลาดุกไปร้านเอเชียมาได้ปลาดุกมา กับหมกหน่อไม้พี่น้องหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น อันนี้คือหมกเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้นึ่งข้าวต่อบัดนี้ หมกหน่อไม้สุกแล้วก็นึ่งข้าว เป็นตาแซ่บอยู่เด้ ครบเครื่องมื้อนี้ได้ผักมาจากร้านเอเชียเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็หมูสามชั้นแล้วก็หน่อไม้ หน่อไม้อัดนั่นนะพี่น้อง บัดนี้ซื้อหน่อไม้สดมานำเอามาไว้ถ้าแกงซื้อมาหน่อหนึ่งหน่อหนึ่งตั้งว่าสิบสามดอลลาร์พี่น้อง ประมาณส่ำแขนอยู่ดอก โอ้ย ความอยากเนาะ อันมันหันแซ่บหน่อไม้สดก็ลองเบิ่งแต่ว่าสิสดจั่งใดดอกวะมาฮอดเฮา เจ้าเอามาแต่ไสบ่ ตาใสก็ว่าแต่มันค่าเปียก มันก็งามอยู่เด้พี่น้อง อืม นั่นล่ะมื้อนี้ได้หน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น แล้วก็หม้อนึ่งข้าวเด้อนั่นอิหยังเนาะไฟคือหึมแท้ ควันอุดเอาอยู่ งมอันนั้นไว้งมมัน ปลาดุก ได้ปลาดุกมาสี่ตัวดีใจว่าซั่นพี่น้องเอ้ยตัวบักใหญ่ตัวละหกดอลลาร์แหมอืม เอามาไว้ถ้าย่าง เอามาไว้ถ้าปิ้งกินกับตำบักถั่วเอามาไว้ถ้าลาบนำน่ะลาบปลาดุก กินกับอิหยังก็แซ่บตั่วเนาะแม่นบ่ ฝนตก ฝนตกสองมื้อแล้ว บัดนี้ บัดนี้อั่น มื้อแลงก็สิตกอีกว่าซั่นพยากรณ์ บ้าเข้าท่าวะหมกหน่อไม้มื้อนี้ หมกหน่อไม้กับข้าวนึ่งข้าวเหนียว แลงมาก็เฮ็ดแนวอยากแนวกินพี่น้อง พ่อใหญ่นี่ว่าเจ้าคือเป็นตาอยากหัวแท้ว่าซั่นอั่นคือบ่ขึ้นไปเฮ็ดเทิงเรือนดีดี <laughs> อันนี้มันเป็นความชอบพี่น้อง มันบ่แม่นอิหยังเดะข้อยอยากเฮ็ดแบบเออ มันมันแบบ มันดีเนาะมันได้บรรยากาศแล้วก็เราก็เฮ็ดกิจกรรมอยู่นอกบ้านอยู่แล้วกับหมาเนาะพี่น้องเนาะพาหมาออกบ้านจั่งซี้นะ เราก็ได้เฮ็ดไปนำแล้วก็ได้ใช้ฟืนเรานำหั้นน่ะฟืนบ่ตายอึด ก็เป็นการดีหลายอย่างประหยัดแก๊สเกิดได้อีกหลายแม่นบ่ล่ะเนาะจอดเนาะเนาะแจกเนาะ พู้นฟืนเราเต็ม ที่อยู่พู้นน่ะ เป็นการกำจัดขยะไปในตัวนะก็เลยเอ้าดีตัวล่ะพ่อใหญ่ว่าเออดีคือกันว่าซั่นอ้าวดีตัวมันก็เอ่อช่วงซัมเมอร์ช่วงฤดูร้อนเนี่ย อันก็สิเฮ็ดอาหารนอกบ้านเอาหั้นนะหน้าหนาวเขาเฮ็ดในบ้าน แบบว่า หากิจกรรมทำนอกบ้านน่ะนะพี่น้องเว้าง่ายๆเออ เป็นแนวข้อยมักอยู่แล้วนะโอ้ยอิหยังคือเขียวปื้อๆผักป่าบ่สิได้ลอยเข้าไปเก็บอยู่ ไก่งวงน่ะหลายหลาย ไก่งวงมันมาฮ้องแถวนี่มันแล่นมาเนาะมันหลายเมื่อวานนี่มันเป็นอั่นเขาเริ่มอั่น เทศกาลล่าไก่งวงนะพี่น้องเบิ่งในอัน อันนี้พ่อใหญ่เบิ่งให้ว่าอ้าวเขาล่าเมื่อวานนี่ว่าว่าซั่นเริ่มเริ่มต้นเมื่อวานว่าซั่นเขาให้ล่าได้ อืมมาสร้างว่าแท้ มาที่ข่อยนี่เด้อข่อยบ่ฆ่าเจ้าดอกมาโลดเขามาเล่นยาวๆโลด มาอีหลีพี่น้องแม่นแท้ยามมื้อคืนยามมื้อเช้าเช้าๆนี่เขาสิมากันแล้วประมาณยี่สิบโตเป็นฝูงเลยพี่น้องเป็นตาฮักคือหยังนี่บัดนี้เสียงดังบักใหญ่เลยกระตุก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 อย่างนี้ อืม ตาแจกเนาะยามมื้อแลงมาเนี่ยเออ ฝนมันตกดูพี่น้องจังว่ามันเขียวหั่นแหล้ว อ้าว ข่อยละมักยามมื้อแลงมาแนวนี้มักอยู่ ยามมื้อแลงเด้อข่อยสิมักก็ยามมื้อเช้า บรรยากาศมันมีเสียงนกยามมื้อเช้าก็มีอยู่ดอกว่าแต่ว่ายามมื้อแลงนี่ข่อยมักคัก ได้พาลูกออกกำลังกายบะหมามันออกกำลังกายนะพี่น้องอืม แม่ก็ได้อั่นย่างเล่นเลาะเล่นย่างเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ เบิ่งผักเบิ่งหญ้าไปเนาะพี่น้องเนาะเออ เบิ่งต้นไม้ต้นไหลไป เสียงผู้ใดอันไผหยังเปิดเปิดอ๋อ หมาพ่อใหญ่นั่นตายแม่อันหน้าบ้านพู้นแต่ก็อัน รู้จักกันกับเลาอยู่ดอกเพิ่นเป็นผู้เฒ่านะพี่น้อง เพิ่นบ่มีหม้องฝังเนาะเออ เพิ่นมาขอฝังอยู่หน้าบ้านพู้นอยู่มาอันอันที่ ที่ข่อยมันมีสองผืนแม่นบ่ล่ะอีกผืนหนึ่งน่ะมันติดทางเรือนเรือนเลา ก็เลยว่า พ่อใหญ่นี่เลาใจดีอยู่แล้วเนาะอันแฟนข่อยนี่นะก็เลยว่าเออก็สงสารเลาแบบมีสัตว์คือกันน่ะนะเห็นใจเพิ่นก็ ฝังโลดพ่อใหญ่ซั้นดอกข่อยบ่ได้เฮ็ดประโยชน์ดอกก็เลยว่าเนาะเออเออดีล่ะก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่า ดีล่ะสงสารเลา เขามีอัน บ้านแล้วเขาบ่มีหม้องแต่ว่าเพิ่นมีหลายโตนะพี่น้องสงสัยสิ บ่ไปเผาเอากระดูกมันบ่แต่ก็จักสิเอามาหยังดอกว่าเนาะเออแล้วแต่ผู้นี่ มันหลายโตคือว่าล่ะแต่ว่าของข่อยข่อยเฮ็ดให้เขาเด้ เฮ็ดเฮ็ดพิธีให้พร้อมหมาแมวข่อยทุกโตน่ะ ตายทุกปีพี่น้องปีละสองโตโตหนึ่งสองโต ปีกายก็ตายสองตัว เทิงหมาเทิงแมวบัดนี้ข้อยก็อันนั้น ข้อยก็ไปจ้างเขาเผาแล้วเขาทำพิธีให้นำสวดไอ้ไอ้อันทางไปหาพระเจ้านะพี่น้องเออเขาเฮ็ดดีดีบัดนั้นเขาก็ใส่เอิ้นเราไปเอา เอิ้นเราไปรับอยู่หม้องโบสถ์พู้นเด้หม้องโบสถ์อันที่ทำพิธีแมว อืม ก็ประมาณไอ้แปดร้อยแปดร้อยดอลลาร์เออค่าเผาค่าเฮ็ดพิธีให้นำ ถ้าหมาใหญ่ก็พันหนึ่งพี่น้องพันดอลลาร์เนาะพี่น้องเนาะอืมเอากระดูกข้อยก็เอามาไว้เฮียงเต็มเรือนอยู่กระดูกหมากระดูกแมวเต็มเรือนอยู่พี่น้อง อืมใต้ตารางเรือนน่ะเต็มอยู่ เป็นกระปุกไผกระปุกมันบัดนี้ก็ยังอีกเป็นยี่สิบตัวเอาเถาะอะ ที่ยังบ่ทันได้ตายนั่นนะ <laughs> เทิงหมาเทิงแมวพี่น้องเอาเอาเข้าไป แต่ว่าเรามาอยู่นี่แล้วข้อยก็สิเฮ็ดหม้องสุสานให้เขาอยู่ดอกพี่น้อง ต้องมั่นใจว่าเราสิบ่ย้ายไปไสอีกแล้วนะหรือจั่งใดหั้นนะก็ข้อยสิยังบ่ทันเอาเขาลงดินนะพี่น้อง ก็สิบ่ทันได้เฮ็ดโกศเฮ็ดหยังให้เขาตั้งใจกันว่าเออถ้าได้ซื้อบ้านใหม่ แล้วมาไกลๆคนเราก็เฮ็ดบัดนี้ก็ได้ซื้อแล้วเออบัดนี้ ต้องมั่นใจซะก่อนว่าปีนี้พ่อใหญ่สิ สิพอใจบ่เพิ่นว่าให้ทดสอบจักปีสองปีก่อนเบิ่งว่าเออทุกไอ้ ทุกฤดูกาลก่อนว่าสามารถอยู่ที่นี่ได้ไหมอ่า อันนี้มาอยู่บ่ทันได้ถึงปีดอกพี่น้องหกเจ็ดเดือนเพิ่งจะซื้อบ้านหลังนี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิว่า มันเฮ็ดทำความมั่นใจก่อนว่าบ้านหลังนี้เราอยู่แล้วมีความสุขไหมหรือว่ามันมีปัญหาทุกฤดูกาลหน้าร้อนมันเป็นยังไงหน้าฝนเป็นยังไงหน้าหนาวเป็นยังไงหน้าหิมะเป็นยังไง เราพอที่จะสู้เออหน้าหิมะผ่านมาแล้วเนาะแต่ว่าปีนี้หิมะหน่อยมันก็เลยตัดสินบ่ได้ว่าเราจะจัดการกับหิมะได้ โดยที่ไม่มีปัญหาไหม นะพี่น้อง แต่ว่าขนาดปีนี้มาหน่อยเพิ่นก็ใช้แทรกเตอร์ แต่ว่ามันก็เสียเวลาการไปทำงานเราเนาะพี่น้องเนาะเออตื่นขึ้นก็ต้องฟ้าวไถออกจั่งซี้นะก็อุปสรรคอยู่เดะ ก็เลยว่าเจ้าโอเคบ่พ่อใหญ่ถ้าบ่โอเคข้อยก็บ่ห้ามเด้อเจ้าย้ายไปไสก็ได้ว่าแต่ให้ข้อยอยู่ในป่าก็เลยว่าจั่งซี้ อันแบบว่า ในป่าที่บ่ต้อง ที่ไม่ต้องเยอะขนาดนี้น่ะเอาประมาณว่าเออใหญ่พอสมควรที่ให้มันอยู่ไกลผู้คนน่ะพี่น้องข้อยว่าจั่งซี้นะ อืม เอาที่มันไกลผู้คนพื้นที่ใหญ่โตอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้มันใหญ่เกินไปเนาะสิบเอ็ดสิบสองไร่เนาะพี่น้องเนาะเออใหญ่โพด มันก็อันนี้ ใหญ่แล้วเราไม่ได้ทำประโยชน์มันก็เสียดายเนาะพี่น้องเนาะเออเว้าแล้วก็สิได้เข้าไปเก็บผักป่าอยู่ดอกไปไปเก็บผักเสี้ยนมาไว้ทะดองก่อนมาคั้นส้มผักกินกับป่นเนาะโอ้ได้ปลาดุกมาแล้วบัดเออสิได้ไปเก็บอีหลีเด้อเนี่ย สิไปเก็บมาไว้ถ้ากินกับป่น มาเฮ็ดส้มผักไว้ เฮ็ดตายถ้าคั้นพี่น้องคั้นแล้วข้อยก็อื้อจักสิว่าจั่งใดคั้นแล้วก็บ่กินพี่น้องกินบ่ทัน มันส้มไปก็ดึกถิ่มคือเก่า กระปุกบักใหญ่หนึ่งข้อยกินบ่ทันเนาะพี่น้องอืม ก็สิได้ อืมเนาะ